โรงเรียนบ้านตรวจ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2564 โดยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านตรวจ ตั้งอยู่หมู่ที่ 15 บ้านตรวจ ตำบลตรวจ อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 โรงเรียนบ้านตรวจ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา และเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝัน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 25 ไร่ โดยมีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการจำนวน 3 หมู่บ้าน คือบ้านตรวจหมู่ 1 บ้านตรวจหมู่ที่ 15 และบ้านใหม่ไทยเจริญหมู่ที่ 12 ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 33 คน นักเรียนจำนวน 395 คน บริหารงานโดย นายสมยศบุญร่วม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายประวัติชนะไพร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีรูปแบบการบริหารโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการบ้านดุมส์โมเดล ภายใต้กลไก PDCA เพื่อการประกันคุณภาพทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านตรวจ มี 5 องค์ประกอบ คือ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมาย มาตรฐานคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านตรวจมีการกำหนดเป้าหมายทางการศึกษา ที่ระบุองค์ประกอบ ตัวชี้วัด และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพที่สอดคล้องกับหน่วยงานต้นสังกัด มีการกำหนดเป้าหมายด้านคุณภาพการจัดการศึกษาในระยะ 4 ปี ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจ เป้าประสงค์ และความโดดเด่นของสถานศึกษา มีการประเมินคุณภาพภายในเป็นประจำทุกปี นำผลการประเมินภายในและภายนอกมาเป็นฐานข้อมูล และภาพความสำเร็จของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนบ้านตรวจมีทีมผู้บริหารที่มีศักยภาพ และวิสัยทัศน์ทางการศึกษาที่กว้างไกล ใช้ภาวะผู้นำในการบริหารงานได้อย่างมีคุณภาพ ตรงตามเป้าหมายที่กำหนด มีการประกาศกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จ ตามมาตรฐานการศึกษา ขับเคลื่อนคุณภาพด้วยกระบวนการบ้านดุมส์โมเดล กล่าวคือ B Basic คือพื้นฐานที่ผู้เรียนพึงมีทั้งความรู้และทักษะที่สามารถนำไปใช้ได้จริง A Active มีการเชื่อมโยงกับกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ N Native มีการร่วมจัดทำแผน การกำหนดบทบาท หน้าที่ผู้รับผิดชอบ ตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ D Democracy and Discipline มีการทำงานเป็นทีม และมีความเป็นประชาธิปไตย ภายใต้การปฏิบัติตามระเบียบ O Opportunity บุคลากรได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถของตนเอง O Organization มีการยึดภาพองค์กรเป็นหลัก ซึ่งมีการดำเนินงานผ่านภาคีเครือข่ายทั้ง 5 ภาคี คือ ภาคีด้านการส่งเสริมสุขภาพ ภาคีเครือข่ายด้านการบริหารวิชาการ ผ่านภาคีเครือข่ายด้านผู้ปกครองนักเรียน ภาคีเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรม และภาคีเครือข่ายการสนับสนุนงบประมาณ ทำให้เป็นที่ยอมรับจากชุมชนโดยรอบ M Management มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ นิเทศอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ โดยผู้ที่มีส่วนได้เสีย และ S Service Mind มีการนำผลที่ได้จากการประเมิน มาศึกษาเพื่อวิเคราะห์ร่วมกันว่า เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้หรือไม่ ส่งผลต่อการพัฒนาทั้งระบบ และเป็นที่ยอมรับต่อผู้ที่ให้การสนับสนุน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านตรวจ มีการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม ผ่านกระบวนการบ้านดุมส์โมเดล ภายใต้กลไก PDCA มีการนิเทศติดตามจากผู้บริหารและหน่วยงานต้นสังกัด ทำให้การพัฒนาความสำเร็จแต่ละมาตรฐานอยู่ในระดับดีทุกมาตรฐาน และตรงสภาพจริง ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ จากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนบ้านตรวจมีการพัฒนาด้านการบริหาร และจัดการผู้เรียนด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีบุคลากรมืออาชีพ ผ่านกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC สถานศึกษามีนวัตกรรมต้นแบบโครงงานอาชีพ ที่สามารถขยายผล และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษาอื่นๆและต่อวงวิชาการ หรือต่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรม องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านตรวจมีผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำและมีทีมงานคุณภาพที่ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน ร่วมกันขับเคลื่อนแผนงาน ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้านการจัดการศึกษาเพื่อให้เกิดความยั่งยืน ตั้งแต่ในระดับสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตลอดทั้งลงสู่รายบุคคล มีการวางโครงสร้าง บทบาท หน้าที่ รับผิดชอบ และมีแนวทางการปฏิบัติตามระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา มีการวางแผนเพื่อรับการเปลี่ยนแปลง และความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคต อีกทั้งยังมีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพด้วย โดยโรงเรียนบ้านตรวจมีผลการดำเนินงานจากองค์ประกอบที่ 1-5 ในรอบ 3 ปีคือ ในด้านผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร สูงกว่าค่าเป้าหมายมาตรฐาน 3 ปีย้อนหลัง นักเรียนโรงเรียนบ้านตรวจมีผลรวม RT ทั้ง 2 ด้าน โดยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 รวมสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตในปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2564 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ในด้านครูผู้สอน โรงเรียนบ้านตรวจมีบุคลากรครูได้รับรางวัลระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากการประกวดโอเบกอวอร์ดประจำปี 2563 คือ นางสาวประภาพันธ์บุญยังได้รับรางวัลเหรียญทอง นายยุทธการอัครชัยมงคล ได้รับรางวัลเหรียญทอง นางธัญลักษณ์บุญยอม ได้รับรางวัลเหรียญเงิน นางสาวรัชดาจันทสน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน นายสามารถโฉมรำ ได้รับรางวัลการเข้าร่วมการประกวด และมีบุคลากรได้รับรางวัลในระดับเครือข่ายการจัดการศึกษาคือ นางสาวสศิธรลุนลาด ได้รับรางวัลประกวดคลิปการสอนระดับดีเยี่ยม นางปราณีหวังอยู่ ได้รับรางวัลประกวดคลิปการสอนระดับดีเยี่ยม นางสาวจิรพรพิมพ์แก้ว ได้รับรางวัลประกวดคลิปการสอนระดับดีเยี่ยม นายประสิทธิ์พันธิพัฒน์ได้รับรางวัลประกวดคลิปการสอนระดับดี นางสาวรัชดาจันทสน ได้รับรางวัลประกวดคลิปการสอนระดับดีเยี่ยม และนางสาวมินตราภูมิสิทธิ์ ได้รับรางวัลประกวดคลิปการสอนระดับดีเยี่ยม ในด้านผู้บริหารสถานศึกษา นายสมยศบุญร่วม ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศจากการประกวดโอเบกอวอร์ดประจำปี 2563 นายประวัติชนะไพร รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลนวัตกรรมเสริมสร้างคนดี Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตรวจได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา คือ รางวัลห้องเรียนคุณภาพดีมาก ระดับปฐมวัย รางวัลห้องเรียนคุณภาพดีมาก ระดับประถมศึกษา รางวัลห้องเรียนคุณภาพดีมาก ระดับมัธยมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่น รางวัลชมเชย โครงการบริษัทสร้างการดีสหกรณ์รวมใจ รางวัลโรงเรียนผู้ส่งเสริมกิจกรรมทางพุทธศาสนาจากกรมการศาสนา รางวัลการประกวดผลงานดีเด่น Best Practice การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับดีเยี่ยม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดผลงานดีเด่น Best Practice การส่งเสริมสนับสนุนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการมีส่วนร่วมบริหารงานในสถานศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านตรวจยังได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ภาพความสำเร็จนี้ได้นำมาซึ่งความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ความมุ่งมั่น ทุ่มเทในอนาคตต่อไปคือ การดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนบ้านตรวจ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ครูได้รับการพัฒนาสู่มืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านตรวจขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง